สวัสดีครับจัดให้นะครับผมสาวก PPV เจ็ดที่นั่งผมว่าตอบโจทย์แน่นอนค่ะเนี่ยคืออยู่ในงบนะครับผมผ่อนสบายนะครับแล้วก็ท่านใดที่กำลังมองหาแบรนด์หลักนะครับที่เป็นรถครอบครัวนะครับตอบโจทย์เลยและได้เป็นตัว top สุด Option เต็มของเขาเลยนะครับอันนี้เราอยู่กับเจ้า Isuzu นะครับผม MU-X นะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับตัวนี้เป็น Minor Change แล้วนะครับผมจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมกระจังหน้าเขาเป็นโครเมียมนะครับผมมีไฟ Daylight นะครับผมตรงนี้จากโรงงานไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตัวรถเป็นสีขาวมุกแท้จากโรงงานเลยสวยๆเลยนะครับผมล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยตัวนี้เป็นลายตรงรุ่นเลยนะนี่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเป็นอลลอยขอบสิบเจ็ดนะครับผมยางดอก เอช ที นะครับผมยางยังใหม่อยู่เลยนะยางของ Bridgestone นะครับยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยลูกค้าเอี่ยมมากช่วงล่างใสกิ๊กต้องบอกเลยบันไดข้างตรงรุ่นนะครับผม ตัวนี้มีครอบมือจับกับถ้วยมือเปิดมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นสีโครเมียมนะครับผม นี่นะครับตัวรถได้ชุดแต่งของฟิตมานะครับแล้วก็ได้ชุดสเกิร์ตมาจากโรงงานนะครับ โช้คนะครับจะเป็นโช้คไฮดรอลิกนะครับผมแล้วก็นี่ดูรถเอี่ยมเดิมทุกจุดลูกค้าหัวน็อตไม่มีขยับนะครับซอกเดิมตะเข็บเดิมเลยนะครับผม เบาะมีสามแถวนะครับสามารถพับเก็บได้นะครับใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้สะดวกเลยนะครับใช้พื้นที่ได้เต็ม area ของเขาเลยน่าสนใจมากๆลูกค้า PPV เจ็ดที่นั่งนะเป็นรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์จริงๆนะครับผมได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ Option ภายในนะครับผม ภายในคุมโทนดำมาจากโรงงานเลยนะครับได้เบาะปรับไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับผม เกียร์ AUTO นะครับผมกุญแจ keyless นะครับ ปุ่ม push start หน้าจอนะครับผม touchscreen จากโรงงานนะครับพร้อมกล้องถอยในตัวนะครับจอแอร์ดิจิตอลนะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะครับถือว่าไมล์น้อยนะสำหรับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตอบโจทย์เลย กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับผม Option เต็มๆแบบนี้นะครับ iCar ขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทราคานี้นะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับยางเป็นของ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเปลี่ยนยางแล้วนะครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับผมผ่อนเริ่มต้น หมื่น กับหลักร้อยเท่านั้นท่านใดที่สนใจนะครับฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ Isuzu Mu-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับเป็น AUTO DVD ตัว top นะครับ Navi Option เต็มภายในดำนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม